มาพามาชมสวนเดี๋ยวอี ลูกก็เรียก <laughs> ตอนนี้ต้นใหญ่และใหญ่เยอะเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บภาพใหม่ให้ชมใหม่ อันนี้ สวย เสร็จแล้วล่ะ แป๊บหนึ่ง แปลงนี้ยังไม่ออกดอกเลย รุ่นตัวนี้รุ่นสาว อันนี้จะเป็นทุเรียนรุ่นสาว นี่จ้ะ เข้าชมสวน เปิดม่านสักนิดนึงนี่จ้ะ มาชมบ้านสวน แดดจ้าดี ก็เลยเก็บภาพ สักหน่อยนึง เดินไปชมไป แล้วก็ จะมี ขนุน เดินมาชมลูกขนุน ลูกขนุนนี่กำลัง นี่จ้ะ อันนี้คือลูกขนุนจ้าทุกคน แดด แดดจ้าดีจัง ขนุน ลองกองมังคุด เดี๋ยวเก็บภาพไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดินชมนิดนึง เดี๋ยวพา มารับหลาน เสียงเรียกเอ็ดอะ เดินมาเก็บวิวไว้สักนิดนึง ท้องฟ้าสดใสสีครามค่ะ โอ้ อากาศ อากาศดีมากเลย ไปสิ ไปสิ ไป เอาบอกกี่บอกเขาแกมาลูก อันนี้ต้นลำต้นมะม่วง มะม่วงกำลังขึ้นช่อ อันนี้มะพร้าว เนี่ยหมุนกลับมา <laughs> สองตัวมาอยู่บ้านสวน ปลาลูกเร็ว มา เดี๋ยวเดินทางกลับกันเนาะ มารับหลาน รับหลานชาย นี่จะเป็นฝั่งหน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นมะขามนี่จ้ะ มะขามใหญ่ มีฝักเต็มเลยนี่ มะขาม โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเดินทางกลับ ไปที่ในเมืองด้วยกันจ้ะเอาละเดินทางกลับ
ลืมโทรศัพท์
บ้านด้วยกันอ้าวเบรกไปเอาโทรศัพท์ก่อนไปลูกใครใครลืมอีคิวใช่ไหมเอ้ย
อัน
น้องเนย
ไอเนยอะดิ
เอาไปลูกเล่น
ขาประจำน่ะ
ลืมโทรศัพท์คุณหลาน เอาละนี่ขึ้นละขึ้นละขึ้นละเนี่ยขยับ ความงามความงามของหมู่บ้านทุ่งเบญจานะคะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเปิดเสียงเนาะเปิดปากได้นะแม่เปิดคนเดียวทุกคนปิดให้หมดนะนั่นสั่ง แม่จะทำคลิปแม่ขอเปิดปากเวลาพูดเสียงจะได้ไม่อู้อี้ เอาอันนั้นกล้วยงวงช้างนะเห็นแต่งวงย้อยลงมานะจ๊ะ อันนี้คือต้น เต่าลังค่ะ ที่หน้าบ้าน แล้วก็นั่นป่าทุเรียนกงข้าม ตอนนี้ก็กำลัง พากันกลับเข้าบ้านในเมือง ออกจากบ้านสวนก่อนเพราะว่า เดี๋ยววันที่สิบแปดมาเก็บคลิปใหม่อีกทีนึง อ่าสวยงามสวยงามค่ะทุกคน ชมบรรยากาศบ้านสวนทุ่งเบญจากันค่ะ ถนนเส้นนี้จะไปเส้นเขาเรียก ถนนสายหนองบัว ทุ่งเบญจาหนองบัวไปท่าใหม่ อันนั้นก็จะมีต้นดอกนกยูงเนาะดอกนกยูง อยู่กับต้นหมาก หมากแดง อันนั้นต้นฝักลิ้นฟ้า อุ้ยฝักลิ้นฟ้ามีฝักเล็กๆอ่ะ
แม่ไปไหน
มีฝักเล็กด้วย ไปลูก
แม่ไปไหน
ไปเลตโก้ไปกันต่อได้ ดูรถนะลูก มามามีรถมาใจเย็นซ้ายฝาเลย กำลังจะข้ามถนน มอเตอร์ไซค์แต่ไปได้เอาคันนี้เลยก็ไปเลย Let's go อุ้ยนี่ไงบาสนี่นี่ อ่านี่ถนนเส้น ทุ่งเบญจาหนองบัวจ้า นี่จะมีร้านค้าเล็กๆตอนนี้เก็บภาพเก็บวิว ฝากเพื่อนๆโอ้ยลูกสาวขับรถเร็วมากเลยอ่ะ ช้าหน่อยก็ได้ลูกโค้งวัดทุ่งเบญจาตอนนี้ ท้องฟ้าสวยมากเลย อุ้ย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  นี่โรงเรียนวัดทุ่งเบญจาอดีต อดีตการนานๆมาแล้ว อ่ะนี่เบี่ยงกลับมานี่ปึ๊บ นี่จะเห็นเต็มๆ สวยงามถนนนี้ไม่ได้เห็นนานละ สองปีกว่าเพิ่งได้กลับมาเยือน เก็บวิวมาให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้เป็นป่าสวนสละ อันนี้คือบ้านสวนจ้ะ อันนี้สวนทุเรียน อันนี้โกดังอะไรอะลูก ไม่รู้ อันนี้ศาลเจ้าห้วยสะท้อน นี่ ก็จะเห็นไปเรื่อยๆ อุ้ยดอกไม้สีเหลืองสวยมากเลย ซีฟู้ดอาหารอีสาน อืม ก็มีร้านอาหารเปิดอยู่เรื่อยเหมือนกันเนาะตัวมุมนี้ อ่า เบี่ยงเบี่ยงหลบ นี่ให้ชมวิวข้างทาง ตรงนี้จะโล่งมากเลย อืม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  รถซาเล้งขายของ โอเค ถึงเขตชุมชนถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน